สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนครับ วันนี้นะครับเราจะมาพบกับ วิชาสุขศึกษาและพลศึกษา ก่อนที่เราจะมาเรียน กัน นะครับ สิ่งที่นักเรียนต้องเตรียมนะครับคือ1นะ หนังสือเรียนนะครับเล่มสีชมพูเล่มนี้นะครับ แล้วก็สมุด นะครับ ที่โรงเรียนได้แจกไปนะครับ เขียนชื่อเลขที่ให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วนะครับ ให้นักเรียนเปิดไป ใน หน่วยการเรียนรู้ที่1นะครับ เปิดไปพร้อมๆกันเลย นะครับ ในหน่วยการเรียนรู้ที่1นะครับ เรื่องอวัยวะภายนอก นะครับนักเรียนเปิดไป นะครับ อวัยวะต่างๆของร่างกาย นะครับ ร่างกายของเราเนี่ยก็จะประกอบด้วยกันทั้งหมด2ส่วนด้วยกัน นะครับ ในอวัยวะส่วนแรกก็จะเป็นอวัยวะภายนอก อวัยวะภายนอกคืออะไร นะครับ อวัยวะภายนอกก็คือ อวัยวะ ของร่างกายนะครับ ที่เราสามารถมองเห็นนะครับ แล้วก็จับต้องได้ เช่น ผิวหนัง มือ แล้วก็เท้า นะครับ ในส่วนที่2นะครับ ก็จะเป็นอวัยวะภายใน นะครับ อวัยวะภายในคือ อวัยวะที่อยู่ภายในร่างกายของเรานะครับ ไม่สามารถมองเห็นนะครับ และก็จับต้องไม่ได้ก็เช่น หัวใจ ปอด ตับ ไต กระเพาะอาหารนะครับ อวัยวะทั้งสองส่วนนี้นะครับ ก็จะมีความสำคัญ ที่นะครับทำให้ชีวิตของเราเนี่ย ดำรงอยู่ได้ ต่อไปนะครับเราจะมาดูกัน ของตำแหน่ง นะครับของอวัยวะภายนอกนะครับนักเรียนดูพร้อมๆกันนะครับ ตำแหน่งแรกนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีชมพูนะครับ จะเป็น ตำแหน่งของศีรษะนะครับ แล้วก็เส้นผมนะครับตำแหน่งที่2นะครับในช่องสี่เหลี่ยมสีฟ้าก็จะเป็นดวงตานะครับตำแหน่งที่3นะครับในช่องสี่เหลี่ยมสีส้มก็จะเป็นใบหู เนาะต่อไปนะครับในช่องสี่เหลี่ยมสีฟ้านะครับ ก็จะเป็นมือนะครับมือของเรา ต่อไปนะครับ ในช่องสี่เหลี่ยมสีเขียวนะครับ ก็จะเป็นจมูก นะครับ ต่อไปนะครับในช่องสี่เหลี่ยมสีเหลืองนะครับ ตามลูกศรนี้นะก็จะเป็นแขนนะครับ แขนของเรานี่เอง ต่อไปนะครับ นะจะเป็นปากและฟัน นะในช่องสี่เหลี่ยมต่อไปนะครับ ก็จะเป็น ตำแหน่งของขานะแล้วก็ตำแหน่งสุดท้ายนะครับนะในช่องสี่เหลี่ยมสีม่วง นะก็จะเป็นตำแหน่งของ เท้าของเรานี่เองนะครับทีนี้นักเรียนเปิดไปหน้าต่อไป นะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกัน ในลักษณะนะครับแล้วก็หน้าที่ของอวัยวะ ภายนอกร่างกายกัน นะครับอวัยวะภายนอกที่สำคัญนะครับ จะมีลักษณะ และหน้าที่นะครับดังต่อไปนี้ นะครับอวัยวะ ภายนอกนะครับ ในข้อที่1นะครับก็จะเป็นผมนะผมจะเป็นเส้นนะครับขึ้นปกคลุมศีรษะเส้นผมก็ช่วยป้องกันศีรษะไม่ให้กระทบกระเทือนนะครับช่วยป้องกันความร้อนหรือเย็น ให้กับหนังศีรษะ แล้วก็ช่วยให้เกิดความสวยงามให้กับร่างกายของเรา อวัยวะส่วนที่2นะครับก็จะเป็นตาตาของเราเนี่ยก็จะมีสองข้าง ในลูกตานะครับก็จะมีตาขาวและก็ตาดำที่ขอบตาบนและขอบตาล่าง จะมีขนตาเป็นเส้นๆขึ้นเรียงอยู่ตานะครับก็จะมีหน้าที่ มองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวของเรานี่เอง อวัยวะต่อไปนะครับก็จะเป็นหูหูของเรานะครับจะมีทั้งหมดสองข้าง อยู่ข้างศีรษะด้านซ้ายหนึ่งข้างแล้วก็ด้านขวาหนึ่งข้างหูมีหน้าที่ทำไร หูก็จะมีหน้าที่รับฟังเสียงต่างๆ อวัยวะถัดไปนะครับก็จะเป็นจมูก จมูกของเราเนี่ยจะมีรูปร่างคล้ายผลชมพู่ตั้งอยู่กลางใบหน้า จมูกนะครับก็จะมีหน้าที่หายใจ แล้วก็ดมกลิ่นต่างๆ อวัยวะถัดไป ก็จะเป็นผิวหนัง ผิวหนังนะครับจะเป็นแผ่นหนังห่อหุ้มร่างกาย สีผิวหนังแต่ละคนเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปเช่นบางคนเนี่ยก็มีผิวขาวบางคนผิวเหลืองบางคนผิวดำผิวหนังของเรานะครับก็จะทำหน้าที่ห่อหุ้มร่างกายรับรู้ความรู้สึก ร้อนเย็นแล้วก็ป้องกันอันตรายไม่ให้เกิดกับอวัยวะภายในร่างกายของเรานี่เอง นักเรียนเปิดหน้าต่อไป ในอวัยวะถัดไปนะครับก็จะเป็นมือและนิ้วมือ นะครับก็จะเป็นส่วนที่ยื่นออกมาจากปลายแขนของเรา นะครับมีสองข้างแต่ละข้างเนี่ยก็จะมีนิ้วมือ5นิ้วนะครับมือเนี่ย ก็มีหน้าที่ในการทำงานต่างๆหยิบจับนู่นนี่นั่นหรือถือสิ่งของ หรือใช้แสดงท่าทางต่างๆอวัยวะถัดไปนะครับก็จะเป็นเท้าและนิ้วเท้าเป็นส่วนที่อยู่ล่างสุดของร่างกายนะครับมีสองข้างด้วยกัน แล้วก็จะมีนิ้วเท้าเนี่ยข้างละ5นิ้ว เท้านะครับช่วยในการเคลื่อนไหวนะครับไปยังที่ต่างๆได้สะดวกและก็ ทำให้เนี่ยร่างกายของเราเนี่ยยืนได้ อวัยวะถัดไปนะครับก็จะเป็นเล็บเล็บเนี่ยครับจะเป็นส่วนที่แข็งที่อยู่ปลายสุดของนิ้วมือ และนิ้วเท้าเล็บก็จะมีหน้าที่ป้องกันไม่ให้ปลายนิ้วเนี่ยได้รับ อันตรายหรือบาดเจ็บ อวัยวะสุดท้ายของวันนี้นะครับก็จะเป็นแขนและขาเป็นส่วนที่ยื่น ออกมาจากลำตัวนะครับมีอย่างละสองข้างแขนและขาเนี่ยก็จะมีไว้สำหรับให้ร่างกายของเราเนี่ยเคลื่อนไหวได้สะดวก นะครับ ซึ่งนะ เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะและก็หน้าที่ของอวัยวะภายนอกไปแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับครูเอกก็จะมี กิจกรรมการเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้แรกหรือการเรียนรู้ที่1นะครับในเรื่องของอวัยวะภายนอก นะครับเดี๋ยวครูเอกจะ ส่งไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ให้นักเรียนนะครับทำลงในสมุดขีดเส้นหน้าเขียนวันที่เรียบร้อย แล้วเรามาเจอกันในคาบต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ